สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่จังหวัดสิงห์บุรี ก่อนอื่นผมจะพาเพื่อนๆมาดูเส้นทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางในปัจจุบันนะครับ เส้นทางนี้จะตัดผ่านแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในปัจจุบันนะครับ อนาคตนะครับ กรมทางหลวงจะปรับปรุงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งปรับภูมิทัศน์และสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่นะครับ เพื่อเป็นแลนด์มาร์คให้แก่ชาวสิงห์บุรีนะครับ เนี่ยครับรูปแบบสะพานที่จะก่อสร้างในอนาคตนะครับ สวยงามมากเลยใช่ไหมครับ อนาคตจุดบริเวณนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวสิงห์บุรีนะครับ ซึ่งนอกจากสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่แล้วนะครับ ก็ยังมีการปรับปรุงถนนและบริเวณทางแยกต่างๆด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกปลอดภัยของผู้ใช้เส้นทางนะครับ นี่แหละครับบริเวณทางแยกนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอ่านข่าวข้างล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ